กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม มิชชั่นจี นะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมต่อในส่วนของกิจกรรมการร่อนเวหานะครับ นี่แข่งแข่งขันร่อนเวหาอีกแล้วนะ วันนี้มันเป็นสนามที่สี่แล้วนะครับ ก็จุดที่เรามาคือตรงนี้นะ มีวาร์ปให้ด้วยใกล้ๆเลย วาร์ปลงมาครับ เดินไปสักนิดสักหน่อยนะฮะ ปีนเขาสักนิดสักหน่อยมันอยู่ข้างบน โอ้โห ปีนกันอีกยาวเลย โอเค แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกัน ไป ไป ปีน ปีน มาครับ ปีนขึ้นไป เรียบร้อยมาถึงจุดไหนมีกล่องด้วยนะ เอาไว้ก่อน โอเค ผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ เป็นทีมนี้ละกันนะ ผมอยากได้ Ember มาทำให้บินดีขึ้นแหละ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ แล้วก็เรียกว่าสนามนี้เป็นการเริ่มเลยนะ first เลย โอเค เฮ้ อย่าบอกว่ามันมีไอ้ ไอ้สีเหลืองนี่เอาไว้หนืดเราเนี่ยฮะ แน่เลย เอาไว้หนืดเราแน่เลย อืม เลี้ยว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  โอ้ย ความเร็วตก ไป ไป เก็บ เก็บ เอาไว้หนืดหนืด เหรียญครบหรือยังเนี่ย อึ๊บ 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 โอเค สามเหรียญ อีกสองเหรียญ โอ้โอ้ ก่อน แล้วกัน แล้วกัน รอ skill อ่า เราเก็บเหรียญให้ครบก่อน แล้วก็พุ่งไป พุ่งไป นะ พุ่งไป เดี๋ยวก่อนนะ สี่เหรียญเองเหรอ มันหายไปไหนเหรียญนึงเนี่ย ไม่ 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 เหรียญไม่ครบ โอ้โห ได้ silver เองนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เหรียญหายไปไหนเหรียญนึง สนามที่สี่รู้สึกว่าน่าจะยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นกว่าสามสนามแรกนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เหรียญมันหายไปเหรียญหนึ่ง เฮ้ย เป็นไปได้อย่างไร โอเค ได้มาเหรียญหนึ่งแล้ว ทุบ หลบหน่อย ปึ๊บ รอคูลดาวน์แล้วก็ล่อนไป อึ๊บ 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 อ่า ตรงนั้นเหรียญหนึ่ง เหรียญที่สาม โอเค เหรียญที่สี่อยู่นั่น แล้วเหรียญที่ห้าล่ะ เฮ้ย จริงดิ พลาดเหรอ เอาไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกจริงๆ เหรียญที่ห้าอยู่ตรงไหน แม่มันยิ่งเล่นยิ่งน่าค้นหานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาทั้งหมดในการหาเหรียญที่ห้าแล้วกัน ว่ามันอยู่ตรงไหน มันต้องมีมาสิ โอเค ได้เหรียญที่หนึ่งแล้ว สำรวจก่อนนะ สำรวจก่อนนะ มันจะไม่มีเหรียญที่ห้ามันเป็นไปไม่ได้ โอเค เหรียญที่สอง มันไม่น่าเป็นไป โอ้โห ว้าว
任せてちょうだい。
โอ้โห
任せてちょうだい。
สุดจริง
任せてちょうだい。
โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห ทำเป็นเล่นไป โอเคนะครับ โอเค สรุปได้ว่า ปั๊บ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  อืม สรุปได้ว่า อ่า เขาเรียก เหรียญแรกนะ เหรียญเจ้าปัญหานะครับ เหรียญเจ้าปัญหา ผมเรียกว่าเหรียญเจ้าปัญหาดีกว่า ก็ในระหว่างที่เราบินอยู่เนี่ย เนี่ย คุณจะสังเกตได้เลย เอาจริงนะ เนี่ย เชื่อ
ビューン。
เราบินบินอยู่เนี่ย บินบินไป บินไป ถ้าคุณไม่สังเกตนะ คุณไม่เห็นเลยนะว่าเหรียญแม่งอยู่ตรงเนี้ย คือจงใจให้เราแตะพื้นเพื่อจะเก็บเหรียญนะครับ โอ้โห ร้าย ร้ายมาก ร้ายกาจ อ้าว อ้าว เหรียญครบแล้วเหรอ ไม่สิ เหรียญนึงยังไม่ได้ ไม่นะ บินไม่ถึง โอเค ช่างมัน คือเขาจงใจให้เราแตะพื้นนะครับ เพื่อจะเก็บเหรียญ จากนั้นเรา เราค่อย มันก็ มันก็จะมีลมสวนขึ้นมาให้ ให้เราลอยตัวอีกนะ เห็นไหม คือคุณไม่สังเกตแทบไม่เห็นเลยนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สนามนี้ รับของกันดีกว่าครับ โอเค รับของนะ หนึ่งหมื่น point เอ้ย ผิดสนาม ผิดสนาม หนึ่งหมื่น point สองหมื่น point สามหมื่น point นะ โอ้โห ร้าย ร้ายจริงๆเลย ทำเป็นเล่นไป สำหรับกิจกรรมแข่งขันร่อนเวหาในสนามที่สี่นะครับ นะ สนามที่สี่นะ ผมทำแต้มไปได้ สามหมื่นหนึ่ง นะ เฉียดฉิวอยู่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแค่ปัญหาติดอยู่คือหาเหรียญสุดท้ายไม่เจอ แหม มีแอบด้วยนะ ก็ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า เสร็จกิจกรรมแล้ว ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบกด like ได้ครับ subscribe ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ